น้องเนสสวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอนานมาก
นานมากประมาณสัก10 ปีได้อุ้ยนานไป <laughs> ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ พักผ่อนอาจจะไม่เพียงพอเพราะว่าเพิ่งกลับจากเกาหลีมาแล้วก็มีงานทั้งอาทิตย์เลยค่ะยังไม่ได้พักเลยแต่ก็สู้ตายค่ะเพื่ออนาคตของเรา
วันนี้สวยพริ้งมาเลยนะ
จริงเหรอคะขอบคุณค่ะเบาๆเอาสีพาสเทลใช่
วันนี้มีลุ้นรางวัลด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะกับสาขาศิลปินหน้าใหม่มาแรงลุ้นว่าจะได้หรือไม่ได้
ลุ้นไหมลุ้นขนาดไหนบ้าง
คือแฟนคลับแบบลุ้นแทนแฟนคลับเขาเพราะว่าใช่ค่ะเป็นการกดไลค์ใน Facebook ค่ะก็จะลุ้นว่าที่เขาทุ่มเทกับเราเนี่ยจะผลออกมาเป็นยังไงใช่ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวโหวตใหม่
ถามก่อนตอนนี้บอกว่าเหมือนเราดังแล้วมีงานเข้ามาเรื่อยๆ
โอ้ยัง
รู้สึกยังไงบ้างกับกระแสของเราตอนนี้
ไม่ใช้คำว่าดังดีกว่าไปก็คือแบบอยู่อาจจะค่อยๆก้าวค่อยๆก้าวในบันไดอันแสนสวยขนาดนี้นะคะก็ดีใจค่ะเพราะว่าถือว่าทุกคนอ่ะมองเห็นแล้วก็ให้โอกาสหยิบยื่นงานมาให้ก็จะทำให้ดีที่สุดทุกงานเลยค่ะ
บอกว่ายิ่งไปไหนก็มีคนรักเรามากขึ้นเลย
โอ้ย ดีใจค่ะถ้า คือมีคนรักเนี่ยเราดีใจอยู่แล้วค่ะคือแสดงว่าเราทำอะไรแบบถูกตาต้องใจถ้ามีอะไรผิดพลาดไปเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะให้อภัยเราเนี่ย ก็ดีใจค่ะเพราะว่าดีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดเนาะ
นี่เหมือนแบบกระแส AF ดังมาก
ค่ะ
ปีนี้ AF มาแล้วก็ AF10
ใช่ค่ะ AF10 มาแล้วน้องกำลังจะมาไล่ตูดแล้วว้า
มีหวั่นๆบ้างไหม
มีหวั่นๆไหมอะคะก็ไม่ถึงกับหวั่นเพราะว่าปีที่แล้วคงจะคิดกับเราอย่างนี้เหมือนกันที่เราค่อยๆมาคือเราเปิดโอกาสต้อนรับน้องๆทุกคนค่ะใช่เพราะว่าปีนี้ปีที่10แล้วมีอะไรหลากหลายแล้วก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนที่แบบมีความฝันเนี่ยมาตามหาฝันกันใน AF10 ค่ะ
แล้วตอนปีเราแบบได้ประสบการณ์เยอะแยะมากมายเลยบอกน้องๆหน่อยได้ไหม
โอ้ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่ตามหาฝันนะคะที่ยังไม่กล้าเนี่ยต้องกล้าได้แล้วนะคะปีนี้ปีที่10แล้วนะคะแล้วก็พิเศษเขาไปทุกจังหวัดเลยค่ะเป็นรถไปหาคุณถึงที่เลยนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะใครที่ยังไม่กล้าเนี่ยต้องกล้าเพราะว่าปีนี้พิเศษสุดๆ commentator แล้วก็คนสอนครูสอนเนี่ยเปลี่ยนใหม่ยกเซตเลยแล้วก็มีวิชาเพิ่มมาหลายวิชาเลยค่ะดีมากๆเลยนะคะ
มีแบบ มีพี่โดนัทเพิ่มมา
ใช่ค่ะแล้วก็คือทั้งเซตเปลี่ยนหมดเลยน่าสนุกมากๆใครก็ไปสมัครกันได้นะคะตอนนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่ค่ะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ภาคไหนแล้วแต่ว่าถ้าใครดูข่าวว่าตอนนี้จังหวัดตัวเองเขากำลังจะมาเนี่ยไปได้แล้วก็เขาเป็นรถมินิบัสค่ะแล้วก็ใช่ใช่ค่ะแล้วก็อยู่ที่เมเจอร์ค่ะใช่ก็เขาจะรับสมัครที่เมเจอร์ด้วยก็ไปสมัครได้นะคะ
ภาพตอนนี้เป็นไงบ้าง
สุขภาพนะคะตอนนี้ก็เป็นหวัดนิดหน่อยค่ะเพราะว่าพอกลับมาจากเกาหลีเนี่ยคือบ้านเขาอากาศเย็นมากแล้วพอมาไทยเนี่ยร้อนมากใช่แล้วก็ ต่างจังหวัดมาค่ะ ไปทัวร์ต่างจังหวัดมาก็เป็นหวัด ใช่คือต้องดูแลสุขภาพร่างกายทุกคนด้วยค่ะ เพราะว่าบ้านเราเอาแน่เอานอนไม่ได้เดี๋ยวฝนตกแดดออกพรุ่งนี้หิมะจะตกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยต้องเตรียมให้พร้อม
ถามว่าในกล่องแล้วอย่างนี้จะมีผลงานอะไรให้แฟนๆได้เห็นอีกบ้างไหมเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีเซอร์ไพรส์ล็อตใหญ่เหมือนกัน
อ๋อค่ะของเล็กก็มีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งวิชาที่เคยเรียนมาในบ้าน AF การละครเวทีอะไรอย่างนี้ละครเวทีใช่จะให้ได้ลุ้นกัน ใช่ค่ะ ก็เร็วๆนี้ค่ะ ก็จะเริ่มมีการซ้อมแล้ว แต่ยังไม่บอกว่าเป็นของอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการแถลงข่าวมาเดี๋ยวต้องให้เปิดเผย ให้ถูกต้องตามประเพณีก่อน
มีแนวสุนทราภรณ์อะไรอย่างงี้บ้างไหม
ก็มีอยู่ค่ะต้องรอดูว่าจะเล่นสุนทราภรณ์เป็นยังไงบ้างนะคะ <laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ รอดูนะคะ
อันนี้นึงแบบว่าแฟนๆทีวีพูล Channel แบบติดตามทุกวัน
อ๋อค่ะ ค่ะ ก็ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามทางทีวีพูนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวต่างจังหวัดหรือคนที่ไม่ได้มาตามในตลอดนะคะ ก็สามารถติดตามสื่อดีๆนี้นะคะ เป็นสื่อกลางที่น่ารักมากคือน้องไปงานไหนก็มาตามข่าวให้ตลอดเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็
ออย
ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามข่าวแล้วก็ให้กำลังใจมาตลอดด้วยนะคะ
ถูกต้องโดยเฉพาะศิลปินคนต่อไป ตัดผมทรงที่ผมเคยไว้แล้วในชีวิตด้วย
แล้วตอนนี้พี่เป็นยังไง